เขาแกล้ง เขากระทำสิ่งดีไร้ราคี แอบแฝงเพื่อทดแทนเคราะห์กรรมให้ผันแปรเปลี่ยนเป็นบุญ
อุ้ย คุณหญิงเจ้าขามาอีกแล้วเจ้าค่ะ
เอาอีกแล้วนางคนนี้ เอ็งจะให้มันเรียบร้อยเหมือนคนอื่นบ้างไม่ได้หรือไง ไหนอะไรมา
พ่อยิ่งกับแม่ล้วนเจ้าค่ะคราวนี้พาลูกสาวมาด้วยมอมทีเดียวเลยเจ้าค่ะ
เอ๊ะ เพิ่งจะกลับไปเมื่อวานนี้เองนี่
นั่นนะสิเจ้าค่ะ
ฟัก
เจ้าค่ะ
ไปกับข้า
เจ้าค่ะ นางละอออยู่นี่แหละ
นางเย็น ไหว้คุณหญิงนั่นสิ ลูกสาวขอรับชื่อ นางเย็น
หน้าตาดีนี่
ดีอะไรนะเจ้าคะมอมอย่างกับ
นางบุ้ง แล้วพ่อยิ่งกับแม่ล้วนมาทำไมอีกล่ะ
คืออย่างนี้ขอรับ ก็ผมจะเอา นางเย็นนี่มาขายให้กับคุณหญิง
ข้าไม่ซื้อ เกลียดนักพวกที่ขายลูกกินเนี่ย เอ็งไม่สงสารมันบ้างหรือ ยังเด็กอยู่เลย ข้าไม่สนับสนุนพวกที่ขายลูกกิน
ไม่วะ ไม่ถึงไม่ซื้อ
พ่อ
นี่เขาไม่เข้าใจจริงๆนะทำไมถึงไม่ยอมซื้อ
ถ้าเขาไม่ซื้อเราก็กลับบ้านเรากันเถอะจ้า
ยัง เขายังไม่ยอมกลับหรอกเว้ย ไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่ซื้อ อีล้วน
จ๋า
เอ็งก็เหมือนกันทำไมไม่ช่วยข้าพูดบ้างฮะ
เออ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงอะ
โว้ยก็โง่ซะอย่างเงี้ย ก็แก้วแกงว่าพูดซะบ้างว่าพูดแค่นี้ทำไมให้พูดทุกอย่างฮะ ไม่ให้กูทำใช่ไหมดีเลยงั้นมึงไปช่วยแม่มึงนะ ไปบอกคุณหญิงท่านให้ช่วยซื้อเอง บอกเลยนะบอกว่าข้าขายขาดขายแค่5 ชั่งถ้าไม่ซื้อข้าจะขายให้คนอื่นเว้ย
พ่อจะขายขาดฉันเหรอจ๊ะ ไหนพ่อบอกพ่อจะขายฝากไง
ข้าเคยพูดว่าอะไรวะ ว่าข้าก็จะขายฝากขายฝากนะมันขายยาก ต้องขายขาดมันไปเลยขายมันไปเลย
พ่ออย่าขายขาดฉันเลยนะ ฉันไม่อยากเป็นบาปเขาไปจนตายอะจ้ะ นะพ่อ พ่อ
ขายฝากก็ขายฝาก ไปเอ็งรีบไปเลยไปกับแม่เองเลยนะ ไปดิก่อนที่ข้าจะเปลี่ยนใจไปขายขาด
จ้าพี่จ้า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 
เพราะสวง ไม่เห็นหรือกรรมเวรจากไหนต้องทุกข์ใจ ดังใคร